Welcome to this circus, I ain't your check-in. Forget what you know, the only voice you'll hear is the voice of the man. You're weak, you're just a part of the plan. The plan is to dominate our minds, stand our legs and stand us in line. They say.
The sun goes down, the stars come out. My universe will never be the same.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับผม Kriangkai จุนหอมนะครับวันนี้ผมจะมา รีวิวสกิน mod Naruto Storm สาม นะครับผม ตัวนี้เป็นเกม pssp นะครับเป็นเกม Naruto pssp นะครับ แต่วันนี้เราจะมารีวิว mod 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 นี้เป็น mod pack นะครับผม ก็คือ มีครบทุกตัวนะครับผม mod นี้นะครับก็จัดลำดับได้ว่าสวยเลยทีเดียวนะครับผม รูปร่างข้างในตัวเกมจะเปลี่ยนไปนะครับผม ในช่องผมนะครับก็จะมี มี mod นารูโตะนะครับ เป็น mod pack บ้างนะครับ mod ชุดบ้างนะครับ ตัวที่เป็นชุดนี่ก็คือ สี่ห้า ตัวนะครับผมหรือเป็นด่านต่างๆนะครับเป็น mod ต่างๆนะครับ mod นี้บ้างนะครับที่เอามารวมกันไว้นะฮะแล้วก็อัพลิงก์ขึ้นมาเป็นชุด แต่ตัวนี้ก็จะเป็น mod pack นะครับผม mod นี้ก็ถือว่าสวยนะครับผม เหมือนกับ Storm สามเลยนะฮะ ผมก็มีกติกาให้เล่นนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม ผมจะแจก แน่นอนครับผม ก็คือ ถ้ายอดถ้ายอดไลค์นะครับผม ครบสองร้อยไลค์นะครับผม มอดนี้ก็จะแจกนะครับผม กติกานี้ง่ายมากนะครับผม ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กดไลค์นะครับผม กด Subscribe กดติดตามนะครับผม ก็จะ มีทุกตัวนะครับผม เชื่อว่าหลายคนก็อยากจะได้เหมือนกันนะครับผม สำหรับมอดนี้นะครับผม
Time the bar closes and you feel like falling down, I'll carry you home.
If I was your girlfriend, I'd never let you go. I could take you places you ain't never been before. Baby, take a chance so you'll never ever know. I got money in my hands that I really like to blow. Swipe, swipe, swipe on you. Chilling by the fire while we eating fondue. I don't know about me, but I know about you. So say hello to falsetto in three, two, swipe.
ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม กติกานะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ให้ครบสองร้อยไลค์นะครับผมในคลิปนี้นะครับผม ก็จะเอามาแจกเหมือนเดิมนะครับผม ถ้าครบสองร้อยไลค์นะครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะครับผม